สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินจะมาทดลองให้ดูนะครับว่าโค๊กสามารถที่จะทำความสะอาดสนิม หรือว่าลอกสนิมออกจากโลหะได้หรือไม่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้แอดมินก็ได้เครื่องมือมา ชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสนิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับค่อนข้างจะเขอะเลยซึ่งเดี๋ยวแอดมินจะทำการแช่ไว้ในน้ำโค๊กนะครับ แล้วก็จะมาดูมาติดตามผลกันว่า โค๊กจะสามารถที่จะกำจัดสนิมสามารถที่จะลอกสนิมได้หรือไม่นะครับหรือจะต้องใช้เวลากี่วันนะครับในการ ลอก สนิมออกนะครับจนกว่าจะสะอาดนะครับ บอกว่า ไม่จริงนะครับ กรณีที่มีสนิมหนาๆนะครับเขอะๆอย่างนี้ โค๊กไม่สามารถที่จะขจัดได้นะครับถ้าเป็นบางๆหรือคราบสกปรกเล็กน้อยนะครับอาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ แต่ถ้าจะให้อธิบายนะครับก็ประมาณว่า ระดับของสนิมนะครับ ก็ เท่าเดิมนะครับไม่มีการหลุดไม่มีการลอก เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสถานะจากสนิมแห้งกลายมาเป็นสนิมเปียกนะครับก็เปียก ก็อาจจะต้อง ถ้าจะให้สะอาดก็อาจจะต้องใช้กระดาษทรายหรือใช้อะไร ขูดออกนะครับกระดาษทรายหรือว่าใช้ ตะไบ แบบละเอียดนะครับตะไบออกนะครับ จะให้ดีน่าจะเป็นกระดาษทรายนะครับ ต้องใช้กระดาษทรายขัดออก เพราะฉะนั้นโค๊ก ดูแล้วไม่น่าจะช่วยได้นะครับ จากหลายๆคลิปที่ทำอยู่ ที่ทำโชว์อยู่นะครับว่า ทำรูปเปรียบเทียบนะครับบนหน้าปก คือก่อนกับหลัง ก่อนสนิมเขอะพอหลังจากนั้นนะครับ ปรากฏว่าขาววับ แสดงว่า ไม่น่าจะจริงนะครับ ก็คือ ก็พอช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องมา ขัดออกนะครับ ใช้กระดาษทรายขัดออก นะครับ หรือใช้น้ำยา DW40 นะครับ สารพัดประโยชน์ฉีดแล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดออก หรือใช้สกอตไบรท์ขัดออกนะครับ หรือใช้ ตะไบละเอียดนะครับ ค่อยๆตะไบออกนะครับ ถึงจะแก้ปัญหาได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ เป็นการพิสูจน์นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ